Mellow Podcasts. Mellow Music Release.
ลืมว่าต้องลืมแต่ว่าตอนนี้ลืมไม่ได้ว่าผู้ชายมาหาสวัสดีดิวอรุณพงศ์
สวัสดีครับโอ้
ปรบมือต้อนรับรัวมาก
ปรบมือ happy มาก
คิดถึงจังเลยอ่ะ
คือประเด็นคือไม่รู้เลยว่ามาสัมภาษณ์กับใคร แล้วก็ไม่ได้ถามด้วย พอมาเจอพี่อาร์ตปุ๊บ
เออ ดีใจใช่ไหม
อืมเดินออกจากห้องทันไหมเนี่ย
ไม่สมกับที่คิดถึงเลย
<laughs> โถดีใจดีใจดีใจเรารู้สึกแบบว่าเหมือนคุยกับคนคุ้นเคยอ่ะ
เออ นะ เออ
อ่า
เจอดิวล่าสุดในทีวีค่ะวันนี้ออกมาจากทีวีแล้ว
<laughs> ครับ เจอ
ทำไมไม่เหมือนในทีวีเลยคะคุณ
ผมหน้าตาดีกว่า
เออ
เอ้ย <laughs> เจอพี่อาร์ตล่าสุด
อ้าวอยากไปทางไหนต่อทีนี้ปูมาอย่างนี้ ค่ะ
อ่าที่ฟิตเนส
ฟิตเนส
ฟิตเนสจิมเอ็มแกรมมี่
เออตอนนั้น
มากับ
กี่ปีแล้วคะกี่ปีแล้วคะ
เอาประมาณประมาณ สองสามปีได้
เออค่ะ
มากับอ่าไม่อยากจะใช้คำว่าสามีเลยแต่ว่าใช้ได้ไหม
เออต้อง ต้องเรียกว่าเออคนขับรถก็ได้ค่ะ
คนขับรถ คนขับรถได้ครับผมซึ่งตอนนั้นเมื่อกี้ถามยังอยู่กันดีไหม
เออคนขับรถค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอบว่า
เขารักกู เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณสัมภาษณ์ฉันหรือฉันสัมภาษณ์คุณคะคุณดิวคะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่หลังจากที่ดิฉันได้เห็นคุณผ่านทางทีวีในรายการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่ง
ครับ ครับ อะไรติดขอบปากอยู่ครับผม
เอ่อทุยไม่ได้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 
<laughs> โอเค
The Mask The Mask
The Mask
คุณไปประกวดรายการนี้กับการที่คุณได้อยู่ในหน้ากากซ่อนเสียงร้องของคุณภายใต้หน้ากากตอนนั้น
อืม ครับ ซ่อนหน้าดีกว่าเสียงร้องเนี่ย <laughs> ไม่ได้ซ่อนไม่ได้เลยจริง
เออเสียงร้องอยู่เออซ่อนหน้า ความรู้สึกตื่นเต้นไหมว่าแฟนๆของเราจะจำได้ว่าเป็นคุณ
ๆ ตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตรงที่ว่าคือเราอะปกปิดเสียงตัวเองไม่ได้
ใช่
<laughs> จริงๆคือ
ไม่แล้วคุณเป็นนักร้องแล้วคุณอยู่ในระดับบนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้โห บนเลยเหรอ
เออบนสิ
เออวิ่งบนนะ <laughs> คือประเด็น
วิ่งบนไม่เคยวิ่งล่างใช่ไหมประทานโทษวิ่งตนต้องมากราบค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเราอะ เอ่อกลบเสียงตัวเองยาก
เออ
คือผมไม่สามารถแบบว่าร้องเป็นเสียงอื่นได้ เพราะบอกเหตุผลตรงๆตรงนี้เลย แค่ร้องให้เพราะก็ยากแล้วครับ
บ้าถล่มตัวเองอีกแล้ว
<laughs> คือแบบแค่ร้องให้แบบได้เต็มที่ได้เอา feel ออกมาทั้งหมด อันนี้ก็คือแบบสุดความสามารถของเราแล้ว เราก็เลยแบบ
อืม
โอ๊ย ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเน้นสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปให้ดีที่สุดดีกว่า
อืม
แล้วเสียงออกมาเป็นยังไงคนจำได้ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องพึ่งคนดูทุกคนแล้วล่ะว่าจำเสียงเราได้ไหม ซึ่งปรากฏว่าใน YouTube นะจำได้ตั้งแต่ลมหายใจแล้วค่ะ จริงๆเขาบอกอย่างนั้นซึ่งผมอ่ะกลับไปบ้านเลยเอ๊ะหายใจยังไงปะ
<laughs> เออ เออ
มันเป็นเอกลักษณ์เหรอ
มันก็เหมือนสั่งขี้มูกอยู่นะตรงนี้เอ
หรือไง <laughs> นั่นแหละครับ
อ
นั่นก็เป็นกับ feedback ที่ดีมากๆเลย
เออเขาแฟนคุณจริงๆอะเนาะ
ใช่ขอบคุณมากๆ
มันมีตั้งหลายอะไรให้คุณเลือกเล่นในงานวัดทำไมถึงเป็นปาโป่งคะ
ปาโป่ง เพราะว่าเวลาไปงานวัดเนี่ย กิจกรรมที่เราเล่นแล้วรู้สึกว่าง่ายที่สุด
เออ
รู้สึกว่าไปแล้วสนุกทุกครั้ง และ challenge ได้มากที่สุดคือปาโป่ง
เออ
เพราะ ยี่สิบ บาท สาม ดอก
ยี่สิบบาทสามดอก
ถ้าเกิด ปาครบสามดอกแล้วแตกหมด
ได้ตัวใหญ่เลยนะเออแต่ถ้าเจ็ดดอกก็จะได้ตัวเล็กตัวน้อยไป
ก็ได้ตัวใหญ่เลย อ่าซึ่ง เจ็ดดอก ถูกต้อง แต่ซึ่งไม่เคยได้เลย <laughs> ซึ่งไปปาโป่งทีไรเสียมากกว่าร้อยหนึ่งตลอดเวลา
<chuckles> เออ
อ่าฮะ และมันมีเหตุการณ์สำคัญตรงที่ว่าผมไปกินหมูกระทะ แล้วที่ร้านหมูกระทะมีซุ้มปาโป่งว่ะ
ค่ะ เฮ้ย
ยังไงไม่รู้อยู่ดีๆมีซุ้มปาโป่งแถวแถวเอ่อนนทบุรี
ที่ไหนอะ
เอ่อร้านชื่อเป่าตุงกุ้งย่าง
<chuckles> เออ เออ
เออ ให้ค่าสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับ
<laughs> เออ
<laughs> ก็คือว่า
ก็เลยเอาไอเดียนั้นมาเลย
เออไปปาโป่ง แล้วก็พอปาเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปปากับน้อง
เออ
พอปาเสร็จปุ๊บ อ่ะ ได้ตัวใหญ่ว่ะเสียไปสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ เออ
ก็บอกน้องว่าเอาตัวไหน แล้วไปกับเพื่อนด้วยสองคน เออ
แน่ใจหรือเปล่าว่าไปกับน้องกับเพื่อนน่ะ
ถูกต้องแน่ใจดิอยากจะไปกับคนอื่นเหมือนกันแหละ
เออ เอาเสียงดัง เออแต่ทำไม
ไม่มีไง
เฮ้อ
<laughs> ก็คือไปกับน้อง
ค่ะ
แล้วก็บอกพอได้รางวัลปุ๊บ อ่ะ ให้น้องเลือกเอาตัวไหนไอ้เพื่อนสองคน
เออ
เฮ้ย พี่ชายที่แสนดี เราก็เลยจำโมเมนต์นั้นน่ะ แล้วรู้สึกว่าปาโป่งมันลิงก์กับคำว่าพี่ชายของเราที่เรารู้สึกว่าเราได้เป็นในวันนั้น
เออ เออ
อืม
ก็เลยเอาของเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน
ใช่
ความรู้สึกต่างกันไหมกับตอนที่ประกวด The Star
ต่างนะ
เออ มัน มันคือการแข่งขันเหมือนกัน แต่ The Star มันเปิดหน้าเราไง
ใช่
เออ
ที่ต่างอย่างหนึ่งเลยคืออย่าง The Star เนี่ย เวลาเราร้องเพลงเราก็จะมีแบบความกดดันของเด็กใหม่อะ
อืม
ความกดดันของเด็กใหม่มันจะตื่นเต้นไปทุกอย่างเลยอะ แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด แต่อันเนี้ยการแข่งขันในแต่ละรอบอะ เราไม่คิดว่าเป็นการแข่งขันกับใครแล้วอะ เพราะว่ามันไม่รู้เลยว่าคนอื่นก็จะเป็นร้องเพลงอะไร
เออ
อย่าง The Star เราจะรู้
เออ
ทุกคนจะร้องเพลงอะไรมาตลอด
เออจะมี playlist นะอา
เอออันนี้เราไม่รู้เลย
เออ
ไม่รู้แม้กระทั่งเขาเป็นใคร
เออ
ได้แต่เดาๆว่ามันต้องใช่โดมแน่แหละ
เดี๋ยว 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 เออ อันนี้พูดได้นี่หว่า
พูดได้แล้วมันต้องใช่โดมแน่แหละ
เออพูดได้
ไอ้นี่ Wonder Frame เลยใช่แน่นอนเลย
เออ
แต่ไม่รู้เขาจะเอาเพลงอะไรมาร้อง เราก็ได้แต่ทำของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น
อืม
The Mask แข่งกับใคร The Mask แข่งกับตัวเอง อืมจริงๆ
อืมนะ อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆที่สนับสนุนคุณมาตั้งแต่ประกวดครั้งแรกมาจนถึงวันนี้
นี่คือแบบว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดนึ่งขนมได้จะนึ่งให้แล้ว ซึ้ง
<laughs> เออเออเป็นคนน่ารักอะไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ผ่านมาไม่ได้เนาะเออเออ
มันดูแบบ ง่ายๆไปอันนี้ไม่ค่อยถึงเออ
เออได้ได้คือซึ้ง ซึ้งใจจริงๆ ขอบคุณมากๆ
เออ
คือผมก็จะบอกในรายการ The Mask ว่า เอ่อ จะมีกลุ่มคนเล็กๆ กลุ่มหนึ่งที่คอย support ผมมาตลอดตั้งแต่เป็น The Star เลยนะ
อืม
จนมาถึงทุกๆวันนี้ จนมาแข่ง The Mask เนี่ย เขาพอแข่ง The Mask ปุ๊บ จากที่แบบไปเลี้ยงลูกบ้างอ่ะ
เออ
ไปเรียน ไปเป็นหมอ ไปเป็นอะไรบ้าง
เออ
เอ้า ตามกลับมาแบบ support อยู่
ก็ยังกลับมาเพราะเขาได้ยินเสียงเขาก็รู้แล้วเป็นคุณเออ
หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาบอกว่าร้องเพลงอย่างทะเลใจที่ร้องไป ที่แบบว่าร้องแล้วแบบ
เออ
ร้องเพลงนี้ปุ๊บ ทำไมน้ำตาไหลก็ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ซึ้งใจ
เออ
แล้วก็มีแบบแฟนกลุ่ม กลุ่มอื่นๆที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วยหรืออะไรแบบเนี้ยครับ
เออ เห็นนะก็ได้รู้จักคุณมากขึ้นด้วยนะฮะ
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณ The Mask มากๆจริง
มาที่เรื่องของเพลงคุณบ้างดีกว่า
ๆอ่า
ก่อนหน้านี้คุณก็ทำเพลงก็ส่งมาให้ฟังเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนล่าสุดมาซิงเกิลเนี้ย มันดูไม่ใช่คุณเลยเว้ย
อืม
เออ
อืม
เล่าสิคะ
คือเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เขียนเองทั้งเมโลดี้ทั้งทำนอง
อืม อืม
อ่าฮะ แล้วมันก็ จะบอกตรงนี้ว่ามันคือตัวเราที่สุดนั่นแหละ ณโมเมนต์หนึ่งเพราะเพลงนี้เนี่ยทำเมื่อสองปีที่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
ร้องก็สองปีที่แล้วนะ
แล้วเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ก็คือพยายามจะปล่อย แต่ว่ามันขัดกับภาพลักษณ์ที่ปูมาตั้งแต่ต้นเลย
เออ
อ่าฮะ ค่ายก็ยังแบบว่า อ่า ชะลอชะลอไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ บิวไป ค่อยๆ บิวไปให้มันถึงจุดนี้แล้วค่อยปล่อยออกมาดีกว่านะ หรืออะไรแบบนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วพอตอนนี้เนี่ย อ่า เขาเรียกว่าสิ้นสุดสัญญากับ กับที่เดิม
อ่า
อ่าฮะ เราก็มาแข่ง The Masked Singer พอแข่ง
อ่า
The Masked Singer เสร็จปุ๊บเนี่ย เอาละว่าถอดหน้ากากต้องร้องเพลงเพลงหนึ่ง ร้องอะไรดีล่ะ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกอยากร้องเพลงที่แต่งเอง
เออ
อยากร้องเพลงที่แต่งเอง พออยากร้องเพลงที่แต่งเองเสร็จปุ๊บก็เอาเพลงนี้แหละ
อืม
ก็บอกพี่ทีมงานที่เราทำเพลงด้วยกัน ทำเพลงซีรีส์ ทำเพลงอะไรด้วยกัน Neon Team ครับ เป็นค่ายใหม่ผม ก็คือเอาเพลงนี้ร้องนะ
อ่า
หลัง หลังถอดหน้ากาก อ่ะ ได้สิ แต่ว่ายังไม่อัด master ยังไม่ทำ
เออ
เอ็ม วี ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลย
เออยังไม่ทำอะไรเลย
พอร้องเสร็จปุ๊บ หนึ่งอาทิตย์ให้หลังต่อมา ต้องรีบอัดเพลง ต้องรีบทำ เอ็ม วี ต้องรีบทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จให้ทัน
เออ
แล้วก็ปล่อยออกมา
เออ
อืม
นะ แล้ว feedback ดีไหม
ดีครับ
เออ นั่นน่ะดิ
ดี ดีตรงที่ว่าเราหนึ่งคือสนอง need ตัวเอง
อ่า
เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำและเราเชื่อมั่นกับมัน
เออ
เพราะว่าเราเพลงนี้เราใส่หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง จะแรป จะอะคาเปลล่า จะอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะ ลองทำให้หมดเลย แล้วก็มันเป็นตัวแทนความบ้าของตัวเองเสียงในหัวของตัวเอง
มันมันเหมือนจิตใต้สำนึกอะมันสั่งให้ทำอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเนื้อเพลงกันอีกที แต่ว่าเพลงนี้เนี่ย สิ่งที่ อ่ะ คำถามอะไรนะ ลืม
ทำเองทั้งหมดแล้วมันเพลงนี้มันดูไม่ใช่เป็นเป็นดิวทำไง
ทำเองทั้งหมดใช่ อ่าอ่าคือจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
ทำเองตั้งแต่เริ่มต้น
เออ
อ่า แบบว่าอยากได้คอร์ดนี้ให้น้องมือกีตาร์
คือมันมันไม่ใช่เพลงแรกที่ดิวแต่งใช่ป่ะ
เล่นให้ อ่า เป็นเพลงแรกที่แต่งอย่างจริงจัง
อ๋อฮะ
และเพลงนี้แหละ ตามมาด้วยเพลงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงซีรีส์เพลงนู่นนี่ต่างๆนานามากมาย
อ๋อ คือเอาเอาไว้เพลงเนี้ยเอาไว้ขึ้นหิ้งไว้ก่อน
ใช่ มันเป็นจุดเริ่มต้น
และที่เหลือโอเค ที่เหลือคือก็ค่อยๆปล่อยไป และไอ้ feedback ที่ปล่อยไปเนี่ย ก็ดีเกือบทั้งหมดเลยนะ เพลงประกอบซีรีส์ต่างๆเออ
ใช่ ครับผม อันนี้ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณผู้กำกับซีรีส์ที่ให้โอกาส แล้วซีรีส์เขาดังด้วยอ่ะ
เออ
มันก็เลยส่งผลมาถึงเรา แล้วก็เพลงนี้มันขึ้นหิ้งอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ปล่อยสักทีนึงพอมา
เออ เออฮะ
The Mask แล้วก็เอามาร้อง ก็เลยประจวบเหมาะ
เออ
ปล่อยมันซะเลย
โอ้โหเรียกว่าจังหวะมันมาไง
อืมจังหวะจังหวะ
เออ ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ถ้า อันเนี้ยพูดถึงว่าถ้าเกิดเราคิดจะปล่อยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยแบบลอยๆ โดยไม่มีอะไรมา support เนี่ย เราไม่รู้มันจะไปถึงไหนไง
โดยที่ไม่มีอะไรมากั้น
โด
เออ
หย
ก็เลยปล่อยเลุย
ด <laughs> หยุดเออถูก
ให้กูหยุดใช่ไหม
<laughs>
อ่ะ plan หลังจากปล่อยเพลงนี้มีอะไรทำอีกปะ
plan หลังจากปล่อยเพลงนี้นะครับ ก็น่าจะดูกระแสก่อน ดูทิศทางลมก่อนว่า
อืม
เออ มันไปในทางไหน ตอนนี้หาทำไปเรื่อย
อืม
คือ หาทำจนนั้นแบบ เฮ้ย เพลงนี้มันเต้นได้ไหมนะ ให้น้องลองเต้นให้ดู แล้วก็เอามาโพสต์ในแบบ
เออ
เออ ทุกคนเพลงไอ้บ้าเอ้ย มันเป็นเพลงเต้นได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใส่ท่าเต้นเข้าไป
เออ
เพราะว่าเต้นมันคือการระบายอารมณ์ชนิดหนึ่งเพลงนี้มันเป็นของเพลงของคนอยากระบายอารมณ์ในหัวตัวเอง
เออ เออ
เราก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือทำ challenge ดีนะ ก็โพสต์ไป challenge ครับ เออ แท็กคนนู้นไปคนนี้ไป
ไอ้บ้าเอ๊ย มันเหมือนเป็นการสบถนะ
ถูกต้อง ไอ้บ้าเอ๊ย ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
อา
<laughs>
<laughs> เออ ถือว่าเป็น double meaning เหมือนกันนะ
อา
เออ สรุปมันจะด่าหรือจะสบถหรือว่า
คือมันสบถกับตัวเองแหละ
ยังไง เออ
อันนี้เอาเข้าเนื้อเพลงยังครับเข้าเนื้อหายังครับเข้า
อ่ะได้เลยได้เลยเชิญเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อาเข้าแล้วนะครับ <laughs> คือเนื้อหาของเพลงเนี่ย
ค่ะ
มันจะย้อนกลับไปตอนที่เรายังเด็ก When I was young นะ
เออ เออ
อา When I was young I โอ้ ภาษาไทยเถอะ
เออ
<chuckles> เมื่อผมตอน ตอนเด็ก ๆ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่ะ น่าจะเคยมีภาวะแอบชอบใครคนหนึ่ง
อืม
เราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เราชอบเขาที่เป็นปกติของเขา
อืม
เขาเป็นปกติที่ friendly
อืม
เขาเป็นปกติที่ nice เขาเป็นปกติที่เป็นแบบเนี้ย
อืม
แต่เราไปชอบธรรมชาติของเขาอะ เราเลยเอาตัวเราไปอยู่ในวงโคจรของเขา
อา
ทำตามเขาในสิ่งที่เขาชอบ
อา
อยากดูในสิ่งที่เขาดู อยากเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะมอง
สุดท้ายแล้ว
เราทำอะไรอยู่วะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
จริง ๆ มันถามตัวเองว่าทำอะไรอยู่วะเนี่ย แล้วมีเสียงดังขึ้นในหัวว่า ไอ้บ้าเอ๊ย
เออ
ทำอะไรอยู่ แล้วมันมีโมเมนต์หลังจากนั้นก็คือว่าพอรู้ตัวเสร็จปุ๊บ อยากจะออกมาแล้วนะ
อืม
อยากจะ move on ออกมาแล้วนะ ตั้งสติอยู่กับบ้านเลย พอคุณจะพอ คุณจะพอสักที
อืม
เขาอยู่ สอง เมตรข้างหน้า
เออ
อะฮะ ตั้งสติไว้เลย ไม่ ฉันจะไม่ทำอะไรให้ เดินไปฉันจะทำนิ่ง และเขาคนนั้น เมื่อเขาคนนั้นยิ้มให้และทัดหูหนึ่งที
เราก็เลย
ได้เลยจ้ะ
<laughs> เนี่ย เนี่ยเราเป็นคนอย่างเงี้ย
<chuckles> เนี่ย เออ แล้วมันก็เลยเป็นคำในหัวตัวเองว่า ไอ้บ้าเอ๊ย
เออ
โทษใครไม่ได้ โทษใจตัวเองที่บ้าไปรักเขาเอง
เออ มันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่อยู่ในโมเมนต์แบบนี้มันมีอีกหลายคนที่เป็นแบบนี้อยู่เหมือนกัน
เหรอ? อืม
เอาละไหนๆมาแล้วขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม
อื้อฮือ
ให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเคเลย โธ่ไอ้บ้าเอ๊ย ไอ้ใจตัวดีก็เป็นอย่างเนี้ยทั้งปีไม่ยอมแคร์ ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆแบบเดิมย้ำๆ อย่างนี้ทุกวันเรื่อยไป โธ่ไอ้บ้าเอ๊ย ไม่เคยจะหยุด หยุดทำตัวเองให้เดือดร้อน แล้วใจก็พังต่อไป ไม่รู้ต้องโทษใคร โทษใจที่บ้าเอง นี่คุณ ผมไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยอะ <chuckles> แล้ว แล้วเพิ่งเป็นหวัดมาด้วยอะ
เฮ้ยดีอ่ะมัน
เสลดขึ้นจมูกมาด้วยอะ
มันสดแล้วมันได้ความรู้สึกมากๆเลยอ่ะ
อา
ดีอ่ะ วันนี้รู้สึกว่ามันมันฟูมันเต็มอิ่มมากๆการสัมภาษณ์คุณเนาะ
โอ๊ยขอบคุณครับ โอ๊
เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ย
ฝากผลงานหน่อย
โอ้โฮ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับซิงเกิลล่าสุดนี้ที่ เอ่อ มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนจริง ๆตั้งแต่ขึ้นโครงเพลง
อืม
ตั้งแต่ เอ่อ เอ็ม วี ตั้งแต่การช่วยกันฟัง master หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ อ่า ตั้งใจจริง ๆตั้งใจจริง
อืม
ๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เป็นจุดเริ่มต้นในการเขียนเพลงของผม
อืม
อะฮะ แล้วก็ คาดหวังว่าจะได้เขียนเพลงและทำเพลงออกมาต่อไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากไว้เมื่อกี้พี่อาร์ตพูดพูดว่าเอ่อไม่ได้มีคนเดียวไม่ได้มีผมคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้น่าจะมีอีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพลงนี้เนี่ยคุณไม่ใช่เพลงนี้หรอกถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกว่าคุณบ้ารักใครคนหนึ่งข้างเดียวอยู่อยากให้คุณฟังเพลงนี้แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้บ้าอยู่คนเดียวแน่นอนครับ
อืม วันนี้ขอบคุณดิวอรุณพงษ์มาก เดี๋ยวไปฟังเพลงนี้เลยนะคะ ต้นฉบับเขาอยู่ตรงนี้แล้วกับเพลงที่เขาส่งมาให้ฟังล่าสุดชอบขอมาได้เลยที่ Mellow เก้าสิบห้า กับเพลงชื่อว่า
ไอ้บ้าเอ้ย
ขอบคุณดิวค่ะ
ขอบคุณครับ
Mellow Music Release.